สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญนี้ สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเป็นคนพูดไม่เก่งครับท่านผิดๆถูกๆอยู่อย่างนั้นนะครับท่านต้องขอโทษขอไปพี่ๆเพื่อนน้องท่านด้วยนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับคือที่ผมมาบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านเนี่ยคือ ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านเก็บสะสมเหรียญไว้ครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับในวันข้างหน้านั้นอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเชื่อผมเถอะ เหรียญ ของรอเก้าเนี่ยรับรองว่าถูกยกเลิกการใช้อย่างแน่นอนครับท่านเพราะกองกษาปณ์ประกาศมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วครับ คืออีกสิบปีข้างหน้าเขาว่างั้นครับท่าน เก็บไว้ครับ มีอนาคตที่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านไม่ว่าจะเป็นพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่ครับเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาท หรือแม้แต่เหรียญสิบบาทครับท่านเก็บไว้หมดครับท่าน เอาถ้าเราไม่มีจริงๆก็เก็บเฉพาะที่ปีพศที่ผลิตน้อยที่สุดนั่นแหละดีที่สุดครับท่านราคานี่กำลังมาแรงเลยนะครับนี่แต่ละปีพศนี่โดยเฉพาะ พระเศียรใหญ่ปีพศนี้ครับท่านเราไม่รู้ครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับ เหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หาหายากนั้นติดอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคานะครับ บางครั้งก็พูดผิดๆถูกๆอย่างว่านั่นครับท่านบางครั้งก็ พูดไปพูดมาก็ถูกอยู่ดีครับขอให้พี่พี่พี่น้องท่านทนเอานิดนึงแล้วกันนะครับท่านถ้าคิดจะดูคลิปผมครับ เรามาดูเหรียญนี้ครับ ว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับท่าน เราดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยจีเปอร์เกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองโอเคมากนะครับคมชัดเจ๋วทีเดียวครับสำหรับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วจริงๆครับสำหรับเหรียญนี้ครับโอเคนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านนี่ครับเห็นชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับแต่ว่า เหรียญสิบบาทพระเศียรใหญ่เนี่ยตัวหนังสือจะบางไปนิดหนึ่งครับท่านแล้วก็อักษรเบรลก็จะบางไปนิดหนึ่งครับไม่นูนขึ้นเหมือนกับพระเศียรเล็กนะครับท่านสังเกตดูดีนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายาก เลยนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับปีสองห้าห้าสี่เนี่ย อันดับที่เก้าครับท่านติดอยู่ที่อันดับที่เก้านะครับ ราคาดีทีเดียวนะครับสำหรับพระเศียรใหญ่ปีสี่ปีห้าสี่นี่ครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สามล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่านจำนวนการผลิตนะครับสามล้านเหรียญพอดิบพอดีนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่าน สามร้อยบาทเลยนะครับสูงทีเดียวนะครับสำหรับสามร้อยบาทเนี่ยปีสองห้าห้าสี่นี้นะครับท่าน ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงหกสิบบาทเลยนะครับ